รู้หรือไม่ว่าเสียงสำคัญในการไลฟ์สดหรือในการทำคลิปนะคะ ก่อนอื่นจะฟังนะฝากกดติดตามเอด้วยนะ เอจะเอาเทคนิคของตัวเองมาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่อยากใช้เทคนิคเดียวกับเอนะคะ เพราะว่าเอก็ไม่ได้คนเก่งนะคะ แค่เอาเทคนิคของตัวเองนะคะ จากเอไม่มี อะไรอะเสียงที่มันดังพอนะคะ ทุกวันนี้เอมาทำงานเอก็ใช้สาย Small Talk นะคะ เราไม่มีเสียงที่มันดังพอ เราก็ใช้หู Small Talk หรือเราไปสั่งซื้อมานะ เกี่ยวกับระบบเสียง การใช้ไมค์อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสาย Small Talk นะคะ เนี่ยใช้ไมค์แต่ว่าขณะที่เราไม่ใช้นะ มันจะแตกต่างกันยังไง
สวัสดีค่ะสำหรับเอ๋นะที่ไม่ได้ใช้ไมค์เสียงก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
แต่ถ้าเราใช้ไมค์ปุ๊บเสียงมันก็จะมาอีกอย่างหนึ่งนะ คือเสียง สำคัญในการไลฟ์สดนะ เมื่อเสียงดังฟังชัดนะ คนก็อยากหยุดดูวิธีไลฟ์นะคะ หรือวิธีทำคลิปนะพาดหัวข้อ ไม่ต้องพูดอะไรที่มันไร้สาระนะ หัวข้อแรกเลยนะทำยังไงให้เขาหยุดดูเรานะ แล้วเขาก็อยากดูเราจนจบนะ โดยการเสียงดัง พาดหัวข้อนะ ว่าเราจะมานำเสนอเรื่องอะไร แล้วสิ่งที่เขาอยากดูเรานะคะ คือเขาอยากต้องหยุดดูเราให้ได้อะจะทำยังไงนะ อย่างของเอก็คือเสียงสำคัญ ในการไลฟ์ หรือในการทำคลิปนะ จุดตรงนี้เลยนะ มีคนพลาดหลาย ๆ คนนะคะ ที่เสียงไม่ดังพอนะ เวลาไลฟ์สด คนเข้ามาฟังเขาก็อุ้งอิงอุ้งอิงเอ๊ะเสียงอะไร คือเขาไม่อยากหยุดดูอะนะ มันเหมือนแบบว่าเสียงอะไรพูดอะไรไม่ได้ยินหรือรำคาญนะ คือเราไม่มีอะไรที่เราไม่มีของที่มันมาทำให้เสียงดังได้นะ คือสาย Small Talk ทุกคนส่วนมากก็จะมีอยู่แล้วนะ อย่างเอเอก็ใช้หูฟังนี่แหละนะ ตัวที่เป็นไมค์ตรงเนี้ยเอก็ใช้เอามาพูดนะ เพื่อเพิ่มเสียง ใช้เทคนิคเดียวก็เอก็ได้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเอด้วยนะ เอจะเอาเทคนิคตัวเองมาแบ่งปันนะคะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเอาเทคนิคตัวเองนะ ไม่ได้ไปหากูรูที่ไหนมาเลยนะ เทคนิคของตัวเองที่ในการทำ reel มือใหม่นะ เอเป็นคนทำ reel มือใหม่ที่ยังไม่ได้ผ่านนะคะ ก็เอา